นำ
พา
กับพามาถวายได้เงินทั้งหมดสองพันสามร้อยสี่สิบบาท
เด็กน้อยมาสอยดาวนะคะวัดจอมศรีค่ะกุมภวาปี <laughs>
และมีคนเล่าว่าเรื่องว่างโคนครับ
มักม่วนมักม่วน
มาทำบุญนั่นห้าร้อยบาทครับ
<laughs>
มันอยากเสาไฟประดับเนี่ยมาออกไปเด้อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มาออกครับ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เพราะว่า เอาตั้งไว้กับเย็นอ่ะกินไฟเซื่อๆเอามากกว่าเพราะว่าแรกคาดว่าคนสิหลาย
นี่ <laughs> อ่ะถือให้เนี่ย
แต่ที่ได้ก็ได้มีของนางเตือนกัน
ล่วงบ่ ล่วงบ่อ่ะ
รถเก๋งรถจอดอยู่เดินครับ
ห้าใบ
ห้าใบจ้า รถมารับเลยเด้อ
ป๊า
ลงท่านของคุณกมลจิต
ดของหลาย
คุณที่ระวัฒน์สนิทชนและคุณอังคณายินแย้งกันสมาธิสภาเทศบาลตำบลพึ่งดอน
ของขวัญ <laughs> ของขวัญอีหยังบ่ฮู้ เฮ็ดงามเนาะ
เดี๋ยวอัน
การเผาแหมคืองาม
เฮ็ดบุญวันเกิดไม่เสียบเงินหลายบ่
เฮ็ดงาม
เฮ็ดบุญวันเกิด ไม่เสียบเงินหลายบ่เป็นแต่เหลือบ่เพราะว่า
<laughs> ถูกใจ คือเฮ็ดงามแท้
เพื่อนเพิ่นมาเอาอันไม่เสียบเงิน มาเอาต้นเงินแต่ว่าไม่หมดแล้ว บ่มีเด้
กลางเว็นบ่ทันได้ตั้งร้านเนาะ ต้องมาตอนกลางคืน คงสิมีหลายหลายร้าน มื้อนี้เขาสิมีอ่า น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ แต่ว่าคงสิเล่นกลางคืน ก็เลยบ่ทันได้อยู่เบิ่งค่ะ <laughs> โรงทาน จัดใหญ่